ยำผักเฮือดค่ะ ผักเฮือด เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ เราจะยำผัก เราจะยำผักเฮือดค่ะ เอาก้านออกให้หมด เขาต้มมานะคะ แล้วก็หั่นหยาบๆ เครื่องเขาก็มี เอ่อ ตะไคร้สี่ห้าแว่น เอ้ย ตะไคร้สองต้นค่ะ ข่าสี่ สี่ห้าแว่นนะคะ แล้วก็มีสามเกลอ สามเกลอรากกระเทียมผักชีพริกไทยค่ะ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็หอม แล้วก็มีพริกแดงนะคะ เราเอามาตำ แล้วก็มี มีพริกขี้หนูกับพริกใหญ่เนี่ยค่ะ ป้าน้องคั่วไว้ค่ะ นะคะ แล้วก็มีกะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วมีหอมกับกระเทียมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวนะคะ ข่ากับตะไคร้นี่เขาตำยากนะคะ เอาลงตำเกาะโขกก่อนนะคะ แล้วก็เอากะปิกระเทียมพริกแดงใหญ่รากผักชีลงตำโขกหยาบๆ ที่เราใส่พริกแดงสดนี่ก็เพื่อให้ เอ่อผัดเนี่ยเขามีสีสวยค่ะ เพราะผักผัดเขาพอต้มแล้วเขาจะเป็นสีเขียวค้ำๆ เอาหอมลงโขกทีหลังนะคะ โขกหยาบๆนะคะ ไม่งั้นน้ำมันเขาจะกระเด็นเข้าตาค่ะ ใส่เนื้อหมู ประมาณสัก สี่สิบกรัมนะคะ หมูสับ หมูสามชั้น ห้าสิบกรัมค่ะ นี่เราหมักไว้นะคะ เนื้อ เนื้อสัตว์ทุกชนิดป้าน้องซื้อมาล้างหั่นแล้วก็หมักค่ะ หมักก็จะมีแป้ง แป้งสาลี แป้งข้าวโพด เอ่อ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาซอสหอม พอหอมเหลืองนะคะ แบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ผัดน้ำพริก เอาน้ำพริกลงผัดให้หอมค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่ผัดน้ำพริกแกงเนี่ยแหละค่ะ ต้องผัดให้หอมค่ะ เอาน้ำล้างครกมาใส่ เอาผักเฮือดที่หั่นไว้ลงค่ะ หมดเลย เดี๋ยวมันยุบ เราผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ น้ำจะแห้งไปเอาน้ำมาเติมอีก เออน้ำซุปไง ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ พอดีวันนี้ป้าน้องซื้อหูหมูค่ะแล้วให้เขา ต้มไว้ ก็เลยไม่มีน้ำซุปก็เลยเอาอันนี้มาใส่ค่ะก็ดีเหมือนกันจะได้มีมันนิดๆมันผักมันจะได้ไม่กระด้าง ป้าน้องก็ใส่หมู กับหมูสามชั้นลงไปนะคะ เอาผักกบค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเพิ่มสีสันนะคะ น้ำมันเยอะมากินยำผักเฮือดกับป้าน้องนะคะ ยำผักเฮือด สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องวันนี้ป้าน้อง เอ่อ ยำผักเฮือดนะคะ จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ สนใจ เครื่องปรุงเคล็ดลับต่างๆเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะขอบคุณค่ะวันนี้มีข้าวเหนียวดำนึ่งปลาจระเม็ดทอด แล้วก็น้ำพริกไข่ปู ยำผักเฮือด